ภายในโป่งแห่งเนี้ย ข้าสังหรณ์ใจว่า ภายในคืนนี้พวกเราคงจะได้รู้ได้เห็นกันแน่ๆ คืนสยองยินดีนำเสนอ สามสหายตะลุยโป่งมรณะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ ท่ามกลางป่าลึกในคืนเดือนแรม พรานธง พรานชิด และพรานแสง เพื่อนพรานในวัย 30 เดินทางออกจากหมู่บ้านทุ่งวัวแดง เมื่อตอนเช้าตรู่ มุ่งหน้าเข้าป่าลึก เพื่อนั่งห้างดักยิงสัตว์กันที่โป่งดงไทร ซึ่งเป็นลานดินโป่งกว้างขวาง รายล้อมเต็มไปด้วยต้นไทรขนาดใหญ่หลายต้น อยู่รอบลานดิน ปรากฏสัตว์ป่าหลากหลาย พากันมากัดกินดินโป่งกันที่ลานดินแห่งนี้กันอยู่เป็นประจำ แต่ในราวเดือนเศษที่ผ่านมานี้ ผ่านปรากฏว่ามีข่าวพรานป่าหลายคน ที่เข้ามาล่าสัตว์ภายในโป่งดงไทรแห่งนี้ หายสาบสูญกันไปหลายคน และทุกคน ต่างก็พากันลงความเห็นไปในทิศทางเดียวกันว่า จะต้องเป็นเสือดุร้ายของพงไพรนั่นเอง ที่เป็นสาเหตุให้เกิดเรื่องสลดหดหู่ ของการหายตัวไปของพรานหลายคนนั่นเอง สามพรานแห่งหมู่บ้านทุ่งวัวแดง ซึ่งเป็นศิษย์ร่วมครูพรานเดียวกัน ต่างก็มีวิชาพรานที่จัดเจน อีกทั้งวิชาคาถาอาคมก็ช่ำชอง บุกตะลุยพงไพรกันมาแล้วนักต่อนนักอย่างโชคโชน ในครั้งนี้ ถูกผู้ใหญ่ฉ่ำและชาวบ้าน ขอร้องให้เป็นธุระช่วยสืบหาความจริง ในเรื่องของโป่งดงไทร ที่พรานป่าหลายคนเสียชีวิตและหายสาบสูญไป อย่างเป็นปริศนา หลังจากที่หารือกันอยู่เพียงชั่วครู่ พรานธง พรานชิด และพรานแสง จึงรับปากตกลง ที่จะเดินทางเข้ามายังโป่งดงไทร คนทั้งสามเดินทางออกจากหมู่บ้านกันตั้งแต่เช้ามืด จนกระทั่งฟ้าสาง มองเห็นภาพรอบบริเวณได้กระจ่างชัด จึงได้หยุดพักที่ชายป่าท้ายหมู่บ้าน ที่มีอาณาเขตติดกับเทือกเขาขนาดใหญ่ สลับซับซ้อนหลายลูก หลังจากที่จัดการกับอาหารมื้อเช้ากันเสร็จสรรพ จึงทำพิธีเปิดป่า ขอขมาเจ้าป่าเจ้าเขา เพื่อเป็นการขออนุญาตตามธรรมเนียม ที่ปฏิบัติสืบทอดกันมาช้านาน จากนั้นจึงเร่งรุด ออกเดินทางกันทันที ใช้เวลาในการเดินทางเกือบ2 วัน จึงบรรลุถึงโป่งดงไทร เอาเมื่อตอนบ่ายคล้อยของวันที่2นั่นเอง พรานทั้งสามช่วยกันสำรวจค้นหาความผิดปกติ ที่อาจจะเป็นสาเหตุของการหายตัวไป ของพรานหลายคน ไปจนทั่วบริเวณรอบโป่งดงไทร แต่ก็ไม่พบเห็นประการใดที่ผิดปกติ สามพรานจึงตัดสินใจ เลือกต้นไทรขนาดใหญ่ราว4 คนโอบที่ยืนต้นตะงานเพื่อเอาไว้ใช้ขัดห้างเมื่อเสร็จสรรพก็เป็นเวลาใกล้ย่ำค่ำแล้ว พลานแสงซึ่งรับหน้าที่สร้างแนวม่านอาคมจึงร่ายมนตากำกับเอาไว้ รอบโคนต้นไทร เพื่อป้องกันเหล่าภูตผีวิญญาณร้าย อาถรรพ์ป่าทั้งมวล บรรยากาศของโป่งดงไทรแห่งนี้ มันดูทะแม่งทะแม่งยังไงพี่กลวะ มันไม่เหมือนกับที่พวกเราเข้ามานั่งห้างกันเมื่อครั้งล่าสุดเลย เอ็งคิดเหมือนข้าไหมวะพรานแสงพรานชิด หลังจากที่นั่งนิ่งกันไปเกือบ1 ชั่วโมง พรานชิด ที่นั่งอยู่ตรงกลางระหว่างสองพรานครั้งล่าสุดที่เราสามคนเข้ามานั่งห้าง ยิงสัตว์กันที่โป่งดงไทรแห่งนี้ ก็เป็นเมื่อเกือบ2 เดือนก่อน ในครั้งนั้น เมื่อตะวันชิงเพราะผืนป่าเต็มไปด้วยความมืด จะได้ยินซุ้มเสียงของจักจั่นเรไลกรีดร้องระงมป่า แม้กระทั่งเม่นหนูสัตว์เล็กสัตว์น้อยก็ออกหากินกันเพ่นพ่าน ได้ยินเสียงของพวกมันดังแว่วอยู่แทบทั้งคืน แต่ในครั้งนี้ ทำไมป่ามันจึงเงียบงันผิดปกติอย่างนี้ไปได้ หรือว่าที่โป่งแห่งนี้มันจะมีอาถรรพ์ร้ายตามที่พรานหลายคนสงสัยกันเสียแล้วจริงๆกระมัง หากที่โป่งแห่งนี้ มันเกิดอาเพศอาถรรพ์ขึ้นจริงๆ สาเหตุมันจะเกิดขึ้นจากอะไรวะพรานแสง ในเมื่อโป่งแห่งนี้ตามปกติมันจะมีพรานป่าเข้ามานั่งห้างกันอยู่ชั่วนาตาปี ก็ไม่เห็นจะมีอะไรที่มันผิดแผกประหลาดเลย ข้าคิดว่าบางทีการเสียชีวิตและการหายตัวไปของพรานหลายคน อาจจะเป็นฝีมือของเสือ ตามที่พบเห็นร่องรอยปรากฏอยู่บนซากศพของคนตายก็เป็นไปได้ ไม่น่าจะเกิดจากอาเพศอาถรรพ์อะไร อย่างที่เองและหลายคนเข้าใจก็ได้นะพรานแสง แต่หากว่าพรานเหล่านั้นตายเพราะเสือจริงๆนั่นก็หมายความว่าไอ้เสือฆาตกรตัวนั้นมันฆ่าและกินเหยื่อที่เป็นคนไปแล้วหลายคน ไม่แน่นะว่าบางทีมันอาจจะกลายเป็นเสือสมิงเสืออาถรรพ์ไปแล้วก็ได้นะพรานชิด เอาเถอะว่า ไม่ว่าต้นสายปลายเหตุมันจะเกิดขึ้นจากอะไรก็ตาม ด้วยบรรยากาศที่พิลึกพิลั่นของค่ำคืนนี้ ภายในโป่งแห่งเนี้ย ข้าสังหรณ์ใจว่า ภายในคืนนี้พวกเราคงจะได้รู้ได้เห็นกันแน่ๆ เอ็งสองคนระวังตัวเอาไว้เตรียมตัวให้พร้อมกันละกันสามพรานที่เคลิ้มหลับไหลกันไปด้วยความอ่อนเพลีย พลันต้องสะดุ้งสะท้านตื่นขึ้นมาทันควัน เมื่อได้กลิ่นสาบสางที่ล่องลอยมา สามพรานสะดุ้งตื่นขึ้นมาไล่เลี่ยกัน ต่างก็พากันกระชับปืนลูกซองยาวในมือเอาไว้อย่างพลักพร้อม สายตามองกราดฝ่าไปในความมืด รอบพงไพรกว้างอย่างพินิจ โดยไม่ได้เอ่ยปากส่งเสียงออกมากันแม้แต่คำเดียว พรานธงรีบประทับปืนเล็งไปทางต้นไทรขนาดใหญ่ ที่อยู่ทางด้านทิศตะวันตกทันที เมื่อเห็นบางประการ ที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่ในพงหญ้า
ใจเย็นๆพรานธง อย่าได้วู่วามอย่าเพิ่งยิง รอดูท่าทีและสถานการณ์ไปก่อนเถอะวะ มันน่าจะเป็นเสือจริงๆนั่นแหละวะ เมื่อคู่ ระหว่างที่มันเดินผ่านต้นไทรกับต้นตะแบกไป ข้าเห็นลวดลายสีเหลืองคาดดำของมันค่อนข้างชัดเจนเลยใจเย็นๆเอาไว้ก่อนโว้ย หากมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากอาถรรพ์ป่า ข้าเชื่อว่ามันจะล่วงผ่านข้ามเขตแนวม่านอาคมที่ข้าสร้างเอาไว้เข้ามาไม่ได้แน่ๆแต่ว่าหากมันเป็นเพียงเสือธรรมดา เราสามคนล่วงรู้ถึงการมาของมันขนาดนี้แล้ว มันทำอะไรพวกเราไม่ได้อีกเช่นกัน
เวลาล่วงผ่านครึ่งคืนไปช่วงใหญ่แล้ว
ข้าชักอยากที่จะรู้เสียแล้วว่าไอ้เสือตัวเนี้ยมันจะเก่งกาจสักเพียงใด ขอข้าลงไปเล่นกับมันสักครู่ได้ไหมวะ เอ็งทำแบบนั้นไม่ได้นะพรานชิดมันอันตรายเกินไปยังไงข้าก็เชื่อว่ามันไม่อาจที่จะผ่านม่านอาคมทรายเสกของข้าเข้ามาได้แน่ เอ็งไม่จำเป็นที่จะต้องพาตัวเข้าไปเสี่ยงอันตรายอย่างนั้นหรอกว่า มันนิ่งเงียบไม่เคลื่อนไหวแล้ว หรือว่ามันจะรู้ตัวเสียแล้ว ว่าพวกเรารู้เห็นถึงการคุกคามของมัน
แต่พรานธงส่ายหน้า
ข้าคิดว่าไม่ใช่แสดงว่าได้ผล ม่านอาคมของพรานแสงยังทรงฤทธานุภาพที่เข้มขลังเหมือนทุกครั้ง ไอ้ลายผีตัวนั้นน่ะมันไม่กล้าล่วงล้ำข้ามผ่านแนวทรายเสกเข้ามา จริงไหมว่าพรานแสง ว่าแต่ ทำไมเอ็งยังมีสีหน้าชีวิตตกคล่ำเคร่งอย่างนั้นวะฮะ ดูแล้ว ไอ้ลายตัวนี้มันไม่ธรรมดาจริงๆเสียแล้ว มันจะต้องเป็นเสืออาถรรพ์ที่ทรงฤทธิ์แก่งกล้ายิ่งยวด ข้าเริ่มรู้สึกได้ว่าอำนาจแห่งอาคมกำแพงที่ข้าสร้างเอาไว้ มันเริ่มที่จะอ่อนกำลังลงทีละน้อย เชื่อว่าไอ้ลายตัวนี้ มันคงกำลังพยายามที่จะใช้อาถรรพ์ที่อยู่ในตัวมัน สะกดข่มอาคมของข้าอยู่แน่ หากยังขืนชักช้าชะล่าใจ เกรงว่าเมื่อมันทำลายม่านอาคมเข้ามาได้ สถานการณ์คงจะหนักหนาเสียแล้วเราว่า
พรานธงกับพรานชิด ใจหายวาบ สิ่งที่เขาทั้งสองคาดเดาเอาไว้เมื่อครู่ม่านอาคมของพรานแสง สามารถที่จะป้องกันเภทภัยอาถรรพ์ร้ายได้นั้น กลับไม่เป็นไปตามคาดเสียแล้ว
ฤทธิ์มากนักนะมึงไอ้เสือผี ครั้งเนี้ยปล่อยให้ข้าจัดการเองเถอะวะ
จึงรีบพนมมือระวางอกพร้อมทางเร่งไล่บริกรรมภเวท ในบัดนั้น สิ่งอัศจรรย์พลันอุบัติขึ้น ร่างกับปรากฏแสง รูปลักษณ์พญาลิงลมพลันกระโดดพรวดขึ้นมายืนขึ้น อย่างคล่องแคล่วและรวดเร็ว อากับกิริยาคลับคล้ายวานรที่ปราดเปรียวว่องไวตัวหนึ่ง จากนั้นจึงส่งเสียงขู่คำรามเล็ดรอดผ่านริมฝีปากออกมา ดังเจี๊ยกเจี๊ยกไม่ผิดเพี้ยนไปจากลิงข่างวานรภัย จากนั้นจึงกระโจนเพ่นโผง ทะยานลอยตัวสูง พุ่งร่างลอยตัวตรง ไปยังต้นไทรที่ห่างออกไป สองมือของเขา ยื่นออกไปยึดกุมกิ่งไทรเอาไว้อย่างแม่นยำ ตามสัญชาตญาณของลิงป่า จากนั้นจึงปลดปล่อยสองมือ กระโจนม้วนร่าง ทะยานไปคว้าอีกกิ่ง ที่อยู่ห่างราว2 เมตร ได้อย่างคล่องแคล่วปราดเปรียว
วู่วามจริงๆเลยพานชิด พับพาสิวะ ไม่จำเป็นที่จะต้องพาตัวเองลงไปเสี่ยงอันตรายเลยจริงๆ
พรานแสงเขาล้วงมือลงไปในย่ามผ้า หยิบเอาหุ่นดินที่ปั้นเป็นรูปควายขนาดย่อมตัวหนึ่งมาวางลงที่พื้นห้าง
ข้ากำลังใช้ควายธนูของข้า ให้ลงไปจัดการกับไอ้ลายอยู่แล้วเชียว แต่พลานชิดดันใจร้อนเสียก่อน
พรานธงพยักหน้ารับ เนื่องจากล่วงรู้ดีถึงนิสัย ที่วู่วามของพรานชิดเป็นอย่างดี
ยังไงเองก็ร่ายอาคมปลุกเสกเรียกดวงวิญญาณควายธนูของเองเอาไว้ก่อนนะพลานแสง ดูท่าแล้ว สถานการณ์ที่โป่งดงไซในคืนนี้ มันออกจากแปลกๆพิกล คาดว่ามันน่าจะมีบางอย่างที่ไม่ชอบมาพากลเกิดขึ้นอีกก็ได้ แล้วทำไมเองไม่ใช้วิชาของเองจัดการกับไอ้ลายตัวนี้ ให้มันสิ้นเรื่องสิ้นราวไปเลยว่าพานธง ข้ายังต้องการที่จะรู้ว่า มันเกิดอะไรขึ้นที่โป่งแห่งนี้กันแน่ และอะไรที่เป็นสาเหตุของการหายตัวไปของพรานป่าหลายคน เอาไว้ถึงคราวคับขันจำเป็นเสียก่อน รับรองว่า ข้าจะใช้แน่
เมื่อได้ยินดังนั้น พรานแสงจึงไม่กล่าวอะไรออกมาอีก พนมมือร่ายบนบริกรรมอาคม เพื่อปลุกเรียกดวงจิตของควายธนูทันที ทางด้านของพรานชิด ที่อยู่ในคราบของลิงลมสองตีนเหยียบอยู่บนกิ่งไทร สองมือซ้ายยื่นขึ้นไปคว้ากิ่งไทรที่อยู่เหนือศีรษะ กราดสายตาเพ่งมอง ลงไปที่ลำตัวของเสือโคร่งลายพาดกลอน ที่นอนอยู่ในพงหญ้า และเมื่อเห็นเป้าหมายที่ชัดเจนที่อยู่ทางเบื้องล่างแล้ว ลิงลมพรานชิด พลันส่งเสียงร้องเจี๊ยกๆดังลั่น แล้วจึงกระโจนร่าง ทะยานลงไปที่พื้นดินทันควัน ทางด้านของไอ้ลายมหึมา ที่มีขนาดลำตัวที่ใหญ่โต มันก็ล่วงรู้ได้ ถึงการคุกคามของลิงลมมันรีบผุดลุกขึ้นอย่างว่องไวเผชิญหน้ากับลิงลมพรานชิต อย่างอหังการดุร้าย พยัคฆ์เจ็ดศอกอาปากส่งเสียงคำราม ดังสนั่นสะเทือนไพร ลำตัวใหญ่ของมันวิ่งพุ่งตรงไปหาลิงลมอาคม จากนั้น จึงกระโจนลำตัวสูง ทะยานเข้าไปใกล้ พร้อมทั้งเหวี่ยงกรงเล็บตะปบไปที่ร่างของลิงลมพรานชิตอย่างรวดเร็วลิงลมพรานชิตก็ว่องไวเช่นกันจึงกระโจนร่างลอยตัวสูง พุ่งข้ามเหนือลำตัวของเสือร้าย ไปได้อย่างง่ายดาย หลังจากที่ทั้งสองฝ่าย ร่างร่วงตกกระทบพื้น ไอ้ลายเจ็ดศอกมันคำรามลั่น จากนั้นจึงทะยานพุ่งเข้าจู่โจมลิงลมพรานชิตอีกครั้ง ลิงลมพรานชิตกระโจนลอยตัวหลบเลี่ยงไปได้ อีกทั้งยังอาศัยช่องว่าง ช่วงชิงทำร้ายไอ้ลายพาดกร ไปได้อีกหลายแผล ต้นไทรขนาดใหญ่หลายต้นที่อยู่รอบบริเวณโป่งดงไทร พลันเริ่มปรากฏเสียงดังซ่าๆเกลียวกราว คล้ายปรากฏตัวอะไรบางอย่าง พรานธงกับพรานแสง ที่เห็นดังนั้นพลันใจหายวาบ สัมผัสรับรู้ได้ทันที ว่าหายนะครั้งใหม่ เริ่มมาเยือนเสียแล้วและก็เป็นไปตามที่คาดเอาไว้ พรานธงรีบคว้าไฟฉายเปิดส่องไปที่ยอดไทรที่สั่นไหวหลายต้น เมื่อพบเห็นร่างที่เป็นสาเหตุของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งมวล ถึงกับหลุดปากอุทานออกมาอย่างพลันพึงใจ
ผีโป่งข้าง มีทั้งเสืออาถรรพ์มีทั้งผีโป่งข้าง และยังไม่รู้ว่าอาเพศอาถรรพ์ร้ายอะไรอีกแต่แค่สองอย่างเท่าที่เห็นนี้ มีเพียงพอที่จะเป็นสาเหตุของการหายตัวไปและเสียชีวิตของพรานทั้งหมดได้แล้วล่ะวะพรานธง
สิ่งที่เคลื่อนไหวไปมา กระโจนห้อยโหนอยู่บนกิ่งไทรหลายต้นนั้น มันมีรูปลักษณ์ คลับคล้ายกับลิงค่าง ขนยาวทั่วลำตัว สองตากลมโต และฟันแหลมที่เรียงราย ที่เป็นสีขาวเด่นอยู่ในความมืด เท่าที่เห็นกันอยู่ในเวลานี้ จำนวนของพวกมันนั้น มีหลายตัวเลยทีเดียว ฝูงผีโป่งค่าง มันเริ่มกระโจนลำตัวเหนี่ยวกิ่งไทร กระโจนห้อยโหนมาตามต้นไทรทีละต้น จวบจนใกล้จะถึงต้นที่สามพรานอยู่รอมรอ
พรานชิด รีบสกัดพวกผีโป่งข้างเอาไว้ก่อนเร็ว พวกมันเข้ามาจนจะถึงห้างแล้ว
พรานชิต เขาเหลียวมองเหล่าผีโป่งค่างแวบหนึ่ง จากนั้นจึงทะยานลอยตัวสูง ขึ้นไปบนกิ่งไทร ลิงลมพรานชิด เขาทะยานไปตามกิ่งไทร จนกระทั่งไปหยุดดักหน้าของผีโป่งค่างตัวแรก เล็บแหลมของลิงลม ก็เหวี่ยงตะปบไปที่ใบหน้าอัปลักษณ์ของมัน จนลำตัวของมัน ลอยคว้างไปตามแรงตะปบที่หนักหน่วงและรุนแรง ร่วงตกลงไปกระแทกพื้น เมื่อจัดการกับตัวแรกได้อย่างเด็ดขาด ลิงลมพลานชิด จึงเหวี่ยงร่างกระโจนเข้าไปขัดขวาง บรรดาเหล่าผีโป่งค่าง อีกหลายตัวที่กำลังทะยานเข้ามาอย่างดุดัน แต่ก็ไม่มีผีโป่งค่างตัวใด ที่ต้านทานเรี่ยวแรงมหาศาลของลิงลมพลานชิดได้ ทางด้านของพรานแสง เขาจึงบงการให้ควายธนูของตนที่เพิ่งจะร่ายบริกรรมอาคมเสร็จสรรพ ให้ลงไปต่อต้านเสือโคร่งเจ็ดศอกทันที หุ่นปั้นควายธนูที่วางอยู่บนพื้นห้าง เริ่มขยับเคลื่อนไหวได้อย่างน่าอัศจรรย์ ก่อนที่จะพุ่งลำตัวกระโจนลงไป จากห้างอย่างว่องไว จากนั้นจึงเป็นเสียงวิ่งเหยียบย่ำตะบึง พุ่งตรงไปที่ลำตัวของเสืออาถรรพ์ ก่อนที่จะค่อยๆ ปรากฏเป็นลำตัวขนาดใหญ่ของมหิงสา ที่ดำทะมึนราวกับกระทิงป่า พุ่งตรงเข้าปะทะกับเสืออาถรรพ์ เสืออาถรรพ์รีบกระโจนหลบเลี่ยง ออกไปทางด้านข้างเล็กน้อยอย่างฉับไว หลุดรอดจากเขาแหลมของควายธนู เมื่อควายธนูจู่โจมผิดพลาด ลำตัวใหญ่ของมัน จึงพุ่งถลำไปทางด้านหน้าหลายก้าว เปิดโอกาสให้เสืออาถรรพ์ตามปรีประชิด แต่ควายอาถรรพ์ของพรานแสง ก็ห้าวหาญและปราดเปรียว มันรีบหยุดยั้งเขาแหลม ที่สะบั้นเหวี่ยงต้านทานเอาไว้ ยังหักโหมแลกเป็นแลกตาย เสือร้ายที่เห็นความดุดันของควายธนู มันชะงักไปเล็กน้อย ไม่ยินยอมปะทะอย่างตรงไปตรงมา แต่กลับใช้การหลอกล่อไปมาอยู่รอบตัวของควายธนู เพื่อคอยหาโอกาสฉกฉวยเล่นงาน สถานการณ์จึงยืดเยื้อ ไม่มีฝ่ายใดช่วงชิงเป็นฝ่ายมีเปรียบอีก ทางด้านของลิงลมพรานชิด ที่ทะยานมาอยู่บนยอดไทร เขาจัดการกับผีโป่งค่างไปแล้วหลายตัว แต่ในพลันนั้น ในระหว่างที่ร่างของเขา กำลังจะกระโจนออกจากกิ่งไทร กลับถูกเส้นเถาวัลย์ประหลาด รัดพันร่างของเขาเอาไว้จนท่วมร่าง จากนั้นร่างของลิงลมพลานชิด จึงไม่อาจที่จะควบคุมตนเองได้ พลัดตกลงมาจากกิ่งไทร กระแทกลงไปที่พื้นดิน เหล่าบรรดาผีโป่งค่าง ที่เห็นลิงลมพรานชิดเพียงพล้ำ มันรีบทะยานกูกันเข้ามาใกล้ หมายที่จะกลุ่มรุมพรานชิด ที่กำลังถูกเถาวัลย์ประหลาด ลากร่างของเขาหายไปในพงหญ้า พรานแสงที่เห็นเหตุการณ์คับขันของเพื่อนพราน
แย่แล้ว พรานชิดมันพลาดพลั้ง ถูกเถาวัลย์ผีเถาวัลย์ประหลาดลากตัวไปแล้ว พรานธงเอ็งรีบช่วยเหลือมันแล้ว
พรานธงก็ร้อนใจเช่นกัน เมื่อเห็นพรานชิด ถูกเถาวัลย์ผีเล่นงาน และกำลังจะถูกลากหายเข้าไปในป่าทึบ อีกทั้งยังมีผีโป่งข้างที่ยังเหลืออยู่อีก ไล่ติดตามไปอย่างประสงค์ร้าย เขาจึงรีบประทับปืน เล็งไปที่ผีโป่งข้างอนับปลักษ์ หลังจากที่ร่ายอาคมบริกรรมคาถา สำทับลงไปในกระสุนปืน จึงเหนี่ยวไกลั่นออกไปทันที กระสุนอาคม พุ่งเจาะทะลวงไปที่กลางหลังของมันอย่างแม่นยำ จนลำตัวอัปลักษณ์ของมัน ร่วงตกลงกระแทกพื้นดิน สงบแน่นิ่งไปทันที กระสุนอาคมของพรานธง ที่เจาะทะลวงร่างของผีโป่งข้างตัวแรก กลับไม่ได้หยุดยั้งเพียงเท่านั้น แต่ยังลอยพุ่งไปอย่างรวดเร็ว พุ่งเจาะทะลวงร่างของผีโป่งข้างไปทีละตัว จนพวกมัน ร่วงตกลงสู่พื้นไปทีละตัว จนหมดสิ้น จากนั้นกระสุนอาคมของพานธง จึงพุ่งทะยานตามติดร่างของพานชิดไปอย่างกระชั้น คมกระสุนพุ่งตัดเส้นเถาวัลย์ที่กำลังลากร่างของพานชิด ช่วยเหลือพานชิดเอาไว้ได้อย่างทันท่วงที ลิงลมพรานชิด เมื่อหลุดพ้นจากพันธนาการของเถาวัลย์ประหลาดแล้ว จากนั้นจึงกระโจนร่าง ลอยตัวขึ้นสู่บนต้นไทร
เอ้ยเกือบไปเสียแล้ว ไม่รู้ว่าเถาวัลย์ผีพวกนั้นมันโผล่มาจากไหน จู่ๆพุ่งเข้ามาพันร่างของข้าเอาไว้ยังไม่ทันตั้งตัว ดีที่เอ็งใช้วิชากระสุนคดช่วยข้าเอาไว้นะพรานธง ไม่อย่างนั้นข้าคงไม่รอดแน่
หลังจากที่สลายอาคมลิงลมไปแล้ว และเมื่อจ้องมองไปทางด้านล่าง ยังสมรภูมิการต่อสู้ ระหว่างควายธนูกับเสืออาถรรพ์ พลันยุติลงแล้ว ลำตัวใหญ่ของเสืออาถรรพ์ นอนเหยียดยาวหอบหายใจ ใกล้จะสิ้นใจอยู่รอมรอ พรานแสงจึงเรียกควายอาถรรพ์ของตนกลับคืนสู่รูปลักษณ์หุ่นดินปั้นทันที หลังเหตุการณ์สงบลง นี่ก็เป็นเวลาที่ใกล้ฟ้าสางแล้ว พรานธง ที่จ้องมองลำตัวของเสือโคร่งเจ็ดศอก ที่บัดนี้ นอนสงบนิ่งหมดสิ้นลมหายใจไปแล้ว
นับว่าเข้าป่าครั้งนี้ไม่เสียเที่ยวเหมือนกัน ได้ล่วงรู้ถึงสาเหตุความในการเสียชีวิต และการหายตัวไปของพรานหลายคน อีกทั้ง ยังได้หนังเสือโคร่งขนาดใหญ่ ติดมือกลับไปด้วย ราคาของมันเนี่ยน่าจะได้หลายเงินเลยทีเดียวนะ
พรานแสงพยักหน้ารับ
ผ่านค่ำคืนนี้ไป โป่งดงไทรแห่งนี้ จะหมดสิ้นจากอาถรรพ์ร้าย พรานทั้งหลาย ก็จะได้เข้ามานั่งห้างกันได้อย่างวางใจกันเสียที
ฟ้าสางสว่างแล้ว จึงช่วยกันแล่หนังของไอ้ลายเจ้าป่า เมื่อเสร็จสรรพ จึงออกเดินทางมุ่งหน้ากลับหมู่บ้าน ทุ่งวัวแดงในทันที